ตอนนี้นะครับอยู่ที่สน.คันนายาว วันนี้ผมไปทั้งหมดสามสน.นะครับ การที่เราจะแจ้งความ คนมิจฉาชีพหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย เรากว่าจะได้แจ้งความที่มันถูกจุดจริงๆเนี่ย หนึ่งผมขอความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่สน.วังทองหลาง ว่าเราควรไปแจ้งเหตุที่ไหนนะครับ เขาบอกว่าให้ผมไปที่สน.บางรัก เพราะว่าปลายทางที่คนยักยอกทรัพย์ของผมแจ้งว่า ของมันหายที่นั่น ผมไปที่สน.บางรักครับ ค่ารถแท็กซี่ไปนะครับ ก็แพงแล้วนะครับ พอไปที่สน.บางรัก เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ผมมาแจ้งที่ต้นเหตุ ต้นเหตุผมอยู่ที่พระยาสุเรนสิบสองนะครับ เจ้าหน้าที่ที่สน.บางรักเป็นคนเช็คให้ผมเองว่าผมควรไปที่สน.ไหน เขาแจ้งว่าผมควรมาที่คันนายาว ผมนั่งแท็กซี่จากสน.บางรักมาจนถึงคันนายาวนะครับ ใช้เวลาพอสมควร ค่ารถก็เยอะพอสมควร พอมาถึงนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ผมไปที่บางชัน นี่คือการทำงานของระบบราชการนะครับ ตำรวจ การให้ความคิดเห็น การ แจ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นข้อมูลที่คลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจน นี่คือความเสียหายที่ประชาชนได้รับ ถามหน่อยครับว่าของหายณเวลาบ่ายสาม ณ ตอนนี้เกือบเที่ยงคืน ตำรวจยังไม่ได้รับเรื่องผมเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปที่สน.บางชัน ถามหน่อยว่ามันเลยวันแล้ว มันเป็นประโยชน์อะไรต่อประชาชนไหมครับ ผู้เสียหายไม่สามารถทำอะไรได้ รอหน่วยราชการรับเรื่อง รับเรื่องเสร็จ กว่าจะโยนเรื่องไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น ใครมีความคิดเห็นเหมือนผมบ้าง